สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ พอดี <coughs> พี่โยจะต้องทำไอ้ของแจกญาติพี่น้องในหมู่บ้านอีกแล้วจ้ะวันนี้ พอดีพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะพอดีพี่แกบอกว่าอยากทำของแจกเนื่องใน วันสงกรานต์จ้ะหรือว่าวันปีใหม่ไทยนะจ๊ะให้ทำแจก ญาติพี่น้องเหมือนเดิมในหมู่บ้านนะจ๊ะ ที่นี่พี่โยก็เลยกำลัง เตรียมของเตรียมอะไรที่ว่าให้น้องแนนให้เมลี่ช่วยเตรียมนะจ๊ะ จะมีวัตถุดิบในการที่จะทำ แกงทำอะไรแจกนะจ๊ะพอดีพี่โยพี่โยก็ติ๊กเข้ามาพอดีแก ก็เตรียมไอ้จะแกง หน่อไม้นะจ๊ะที่ว่าน้องแนน ไปหามาไว้เมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะที่นี่ ก็เลยเอามาเป็นวัตถุดิบในการนั่นนะจ๊ะก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับน้องแนนได้แล้วก็ ให้น้องแนนมีรายได้นั่นแหละจ้ะก็เลยเอาหน่อไม้น้องแนนมาแกงนะจ๊ะแล้วก็มี จะทำเป็นขนมห่อด้วยจ้ะแต่ว่าขนมห่อนี่ก็คือสั่งจาก ไอ้คนในหมู่บ้านเนี่ยจ้ะแล้วก็แบบว่าแก เป็นคนเฒ่าที่ว่าห่อประจำนะจ๊ะก็เลยช่วยอุดหนุนแกเพื่อให้แกมีรายได้นะจ๊ะก็เลย สั่งขนมห่อแกมาเพื่อที่จะเอาไปแจกเพราะว่า ถ้าจะทำมันก็จะเสียเวลาก็เลยให้น้องแนนทำแกงกับแมรี่ทำแกงอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวขนมห่อนี่ก็ไปช่วยอุดหนุน ยายที่แก ทำขายทำอะไรประจำนะจ๊ะเพื่อจะให้แกมีรายได้ได้ เดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูนะจ๊ะวัตถุดิบที่จะทำ แกงหน่อไม้นี่มีอะไรเด้งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะไปจ้ะ อ่าจ้ะพี่โยจะพามาดูวัตถุดิบในการที่จะแกงหน่อไม้แม่ครัวก็ไม่พ้นใครนะจ๊ะก็จะเป็นน้องแนนจ้ะที่ว่าแกงหม้อใหญ่ๆนี่ อันนี้จ้าอันนี้ก็จะเป็นน้ำ ใบยะนางกับน้ำแป้งนะจ๊ะนี่ก็จะออกเป็นสีเขียวๆก่อนนะจ๊ะช่วงนี้ คือเอาไปปั่นไปตำนะจ๊ะนี่แล้วก็มานั่น นี่ก็เป็นหน่อไม้นะจ๊ะนี่หน่อไม้นี่ก็นี่ หม้อเบอร์สี่สิบห้านะจ๊ะใหญ่ๆตอนแรกว่าจะเอาหม้อเบอร์นี่แหละจ้ะแกงเลยพอดูหน่อไม้แล้วมันหลายนะจ๊ะนี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหม้อเบอร์ห้าสิบแทนนะจ๊ะนี่อืมดู
อืมเอาตักใส่เลย
เดี๋ยวให้น้องแนนตักใส่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยให้ดูน้องแนนตักใส่เสร็จแล้วพี่โยจะพาไปดูไอ้ ตัวเครื่องปรุงนะจ๊ะที่ว่ามีอะไรเด้งนะจ๊ะที่จะใส่ในการแกงในวันนี้นะจ๊ะ อืมจ้ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าน้องแนน ไปหามาช่วงปีที่แล้วจ้ะก็เลยถือว่าหารายได้ให้กับน้องแนนได้นะจ๊ะนี่เอาหน่อไม้ซื้อหน่อไม้น้องแนนมาทำแกงเลยจ้ะนี่ ได้หม้อใหญ่ๆขนาดนี้เลยจ้ะนี่ อืม ใส่ลงไปเลยจ้ะนี่
น้องแก้มมาคอยคนให้แม่แล้ว
คุณ
แต่เดี๋ยวพี่โยไปพาไปดูวัตถุดิบก่อนนะจ้านี่
เป็นไฟหัว
นี่จ้ะ
ไหนล่ะ
นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะจ๊ะที่เราจะใช้ในการแกงหน่อไม้ของบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ น้องแก้มในปั๊บ ผงอยู่ไหนลูก
กระพงอยู่ตรงข้างๆจ้ะ
เอาแม่จับมือ
อันนี้ก็เป็นใบมะกรูด ตะไคร้
น้องแก้มนี่แม่อยู่ตะกร้าตังค์เนี่ยดูมือแม่แล้วก็เรียกถามอีก
ใบโหระพา พริกแดง กระเทียมเอามาตำด้วยกันนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นนี่จ้าปลาทูเค็มแล้วก็ ปลาร้านะจ๊ะมาซับใส่รวมกันเลยจ้ะนี่ปลาทูเค็มนี่ก็เป็นกากหมูที่ไปใส่กับแกงนี่ด้วยจ้ะนี่ จ้ะ โอ้นี่ น่าจะใคร อยากมา กินแกงหน่อไม้แบบพี่โยก็มาด้วยจ้ะนี่ จ้านี่ อืมวัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูสูตรการแกงอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็มีปลาผงนะด้วยจ้ะนี่ปลาผง ถุงใหญ่ๆเลยจ้ะใส่ให้แบบนัวๆไปเลยนะจ๊ะนี่ อืมเดี๋ยวพี่โยจะพามาดูขั้นตอนการ แกงของน้องแนนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้จะเอาหน่อไม้ใส่เสร็จแล้วนี่จ้ะโอ้นี่ หม้อเบอร์ห้าสิบไปเลยเลยจ้านี่ โอ้สีสันน่ากินนะจ๊ะนี่ อันนี้แม่ครัวใหญ่ลงมือเองเลยจ้ะนี่ อืมดู ตอนหน่อไม้นัวๆไปเลยนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยจะให้มาดูว่าช่วงใส่เครื่องปรุงได้อีกทีนึง
อันนี้มันเขียนอะไรอยู่หลัง
โอ้นี่ จ้า มาจ้ะนี่ก็จะได้ถึงเวลาใส่เครื่องปรุงเลยด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้า
มาวันนี้มีเครื่องปรุงอะไรที่น้องแนนจะใส่ดึงนะจ๊ะนี่ขั้นตอนแรกใส่ไปเลยจ้ะนี่
พริกกะกระเทียมกะหัวหอมจ้ะตำ
หนึ่งชามใหญ่ไปเลยจ้ะ โอ้วันนี้ก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะจ๊ะขนาดฝนตกเมื่อคืนนี่
จ้ะใบมะกรูดฉีกจ้ะ
นี่ก็ต้มไม่นานจ้ะเพราะว่าหน่อไม้เราก็ต้มสุกไปได้แล้วนะจ๊ะ
ตะไคร้ จ้ะ
อืม
ก็จะใส่เครื่องปรุงไปพร้อมเลยนะจ๊ะ
สีสัน เครื่องปรุงอันดับต่อไป
ปลาทูเค็มกับปลาร้าสับ
นี่คือเอาถังปลาทูเค็มเอาถังปลาร้าซับเลยจ้ะนี่ อืม แกงนัวๆจ้ะ
พอก่อน
นี่จะสูตรการทำแกงหม้อใหญ่ๆของบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่
ผงนัวเลยจ้า
ใส่ลงไปเลย <chuckles> ก็คือหม้อประมาณนี้ก็กะว่าถุงหนึ่งพอดีเลยนะจ๊ะที่ว่ากะกันเอาไว้นะจ๊ะ อันนี้ทำแกงแจกก็เลยต้องใส่รสดีไปด้วยจะเพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าแจกเขาก็ต้องทำให้มันอร่อยนะจ๊ะ
เกลือจ้ะ
นี่เพิ่มเกลือไปนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวคนแล้วก็ชิมดูอีกทีนึงจ้ะ อืมจ้ะ
เดี๋ยวปิดไว้ให้เดือดนะจ๊ะ
แล้วก็มาดูกันที่ว่าเติมอะไรอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ ตอนต่อไปนี่จ้ะ มาเด้อนี่ปลาผงนัวๆเลยจ้ะขั้นตอนต่อไปใส่ปลาผงเลยจ้ะนี่ อืม ปลาผงนัวๆปลาป่นนัวๆเลยจ้ะเดี๋ยวคนดูก่อนนะจ๊ะนี่ว่า
อืมเอา
เยอะ
มันจะข้นไปไหมอะไรอย่างงี้นะจ๊ะนี่
เยอะมากเค็มตาย
อืม
มาคงอะไรมาเค็มวะ
อ่าดูดูดู จะใส่หมดเลยไหมไม่เหมือนมัน
จงเล็งจงเล็งเนาะ
เออใส่หมดเลย
ฮะ
น่านี่จ้ะ
อะไรนะ อุ้ยบะผงลอยอะแก้ม
คุ้มค่ากับการรอคอยเลยนะจ๊ะนี่
บะผงลอย
อืม
ผงลอย
แกงหม้อใหญ่ๆหม้อเบอร์ห้าสิบเลยจ้ะ โอ้
คั่ว คั่ว
นี่ก็เป็นสูตรการแกงหน่อไม้หม้อใหญ่ของน้องแนนเลยเด้อจ้ะ
คั่ว คั่ว คั่วโอ้ยนิ้วก้อยจะรุด
หม้อใหญ่กว่าแกงบ้านงานอีกนี่
อืมดู อ่าขั้นตอนต่อไปใส่อะไรอีก
กากหมูเลยจ้า
ไม่
นี่มาจ้ะใส่กากหมูเลย นี่
ใส่ลงไป
ของ ของเรียกเก็บ แต่มีของขโมย
เป็นตาแซ่บนะจ๊ะนี่
ใส่ลงไป
เหลืออีกสองถุง
ใส่ลงไป
ถุงสุดท้า ย อุ้ยเดือดติดติด
อืม
นี่จ้า
กากหมูสุดๆเลยจ้า
ไม่ฟังไม่ได้
อืมน้ำก็เดือดดีเลยจ้ะนี่
เฮ้ยกากหมูกำลังโดนต้ม
อืมจ้ะ ตอนตักนี่เด้จะตักยังไงนี่ <chuckles> ใครโชคดีก็ได้ตอนกากหมู <chuckles> ใครดวงไม่ดีก็อาจจะได้แต่ตอนหน่อไม้ไปนะจ๊ะ <chuckles>
ต้องขะขะนี่จ้ะ
คะกันไปนะจ๊ะแต่ว่าก็บางทีช่วงตักมันก็ไม่รู้หรอกจ้ะว่า ใครจะได้กากหมูใครจะได้ตอนหน่อไม้นะจ๊ะ
ไปเที่ยวกากหมู ใช่ <laughs> คนละตอนเดียว
อืมจ้ะ
คนละหนึ่งตอนพอเนี่ยนะ
<chuckles>
ทีละหนึ่งตอนทีละหนึ่งตอน
อืมเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้า
จ้าจ้าจ้า
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะนี่อืมใบโหระพายั่วๆเลยจ้านี่ ใส่ลงไป
อู้เดือด
ให้มันมีกลิ่นหอมเลยจ้ะนี่เยอะแยะมากมาย
เฮ้ยมันน้ำปุกเลยอะแก้ม ต้องใส่ตรง
เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่ตอนปรุงแล้วดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกินเกิน
อืม มันจะนั่นเกิน ในใส่พอมันมีรสหอมกลิ่นหอมรสหอมอีก <laughs> พี่โยก็พูดผิดพูดถูกไปแล้วจ้ะ
อุ้ยเกมดูดิมันมันน้ำพุอ่ะอยากเล่นอ่ะ ต้องไปแช่
เดือดบกๆเลยทีนี้
ไฟแรงเดี๋ยวทีนี้ อ่า
อ่าเสร็จแล
นี่ก็เป็นเซ้ตซับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปตักกันนะจ๊ะไปจ้ะ
ว
มาจ้ะหลังจากที่ว่าพี่โยทำแกงทำอะไรเสร็จซับเรียบร้อยพี่โยก็จะมาเอาขนมกับบ้านยายนะจ๊ะพอดีให้ยายแกช่วยทำให้จะได้เป็นรายได้ให้กับยายไปได้นะจ๊ะพี่โยก็เลย เดินทางมาถึงบ้านยายแล้วจ้ะเดี๋ยวจะมาเอาขนมเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวพี่โยพามาดู นะจ๊ะพี่โยก็สั่งยายแกไว้สามร้อยห่อนะจ๊ะ ไปจ้ามาดูกันเนาะ อาจ้ะนี่เดี๋ยวจะเป็นขนมห่อที่ว่าพี่โยสั่งไว้นี่ก็กำลัง ทำต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้ะนี่นะ
วัน
โอ้นี่ดู ใส่เป็นใส่มะพร้าวใช่ไหมจ๊ะ
ใส่มะพร้าวกับเม็ดถั่ว
มะพร้าวถั่วเหลือง
ใส่มะพร้าวกับถั่วเหลืองนะจ๊ะนี่เป็นขนมห่อสูตรโบราณของแถวบ้านพี่โยเองเลยนะจ๊ะนี่ จ้ะก็ปั้นเป็นลูกเป็นลูกไปแล้วก็ไปนึ่งนะจ๊ะ อืม จ้ะอันนี้ก็สั่งไว้นี่เดี๋ยวก็เตรียมใส่ถุงแล้วก็จะเอาไปใส่รวมกับแกงของพี่โยนะจ๊ะนี่ พี่โยให้ยายทำก็ถือว่าเป็นการ ไอ้สร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชนนี้ได้นะจ๊ะนี่ อ๋อสวยด้วยจ้ะนี่ขนม น่ากิน
ชิม
อืม จ้ะเดี๋ยวพี่โยก็จะให้น้องเขาใส่ถุงแล้วก็เอาใส่ท้ายรถ กลับไปเตรียมห่อแกงกับบ่ายด้วยจ้ะนี่
มีถุงใหญ่ๆไหมครับบ้าน
ไม่มีกระเดือกมันจะไหล
จบ
มาจ้ะหลังจากที่ว่าพี่โยไปเอาไอ้ ขนมกลับมาแล้วนะจ๊ะนี่ก็ได้เวลาที่เมลี่ก็ น้องแนนจะมานั่งตักนั่งห่อกันแล้วจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะอ่า
เออทำไมเสียงขาดหายไปแล้วเนาะนี่
แล้วก็อึกค่ะ
สวัสดีจ้าแมลี่จ้ะ
อ่าจ้ะ โอ้นี่
เอาผัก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 
รับซ้อมไม่ต้องรับ
ช่วยกันตักสายจ้ะตอนนี้ก็ ต้องเร่งแข่งกับเวลาได้นะจ๊ะหม้อใหญ่ๆเลยนี่
เธอก็ฝนจะตกดานี่นะ
นับด้วยนะ
หนูว่าคนพับคนต้องนับด้วยลูก
อ้าว
ผับลึกๆจังหน่อย
คนตกก่อน
ฝนตกจะได้แข่งกับสายฝน
ประมาณนี้ ประมาณนี้เหรอยาย
จ้ะก็ให้เมลี่กับน้องแนนช่วยกันตักนะจ๊ะน้องแก้วก็มีหน้าที่ช่วยพับถุงด้วยจ้ะนะโอ้ทำหน้าที่อยู่จ้ะนะ อันนี้พี่โย
ปลามันจะ ขับเป็นเป็นชั่วโมง
โอ้พับนะเป็นชั่วโมง
เมื่อ เมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนนั่นน่ะ
อืมเดี๋ยว
อัน
บัว
ก็เก่งเลย
นี้ก็ขนมเดี๋ยวก็ค่อยใส่ตอนใส่แกงไปก่อนแล้วค่อยใส่ขนมไปนะจ๊ะนี่อันนี้พี่โยก็ไปเอากลับมาแล้ว
มาพับเลย เมื่อก่อนพับใหญ่ใหญ่แก่
โอ้นี่จ้ะ
แต่พับใหญ่มาก
ขนมนี่เดี๋ยวก็ใส่ ถุงละสามห่อไปเลยนะจ๊ะนี่
แต่ก่อนแกแบบมือใหญ่มาก
หม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆเจอก็ตักไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะนี่
มันต้องนอนเลย
รอบนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะจ๊ะที่ว่า
ขอโทษ ยายมากินน้องเป็นหนังสือตุ๊กตา
ให้ความไว้วางใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวมาทำแกงหม้อใหญ่ๆแจกญาติพี่น้องกันในหมู่บ้านนะจ๊ะ
เวลาไทย ไทยตอนฝนตกเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโต๊ะนั่งดีเออ
ก็ถือว่า ทำรายได้ให้กับครอบครัวพี่โยได้จ้ะเพราะว่าหน่อไม้นี่ก็เป็นของน้องแนนนะจ๊ะก็เลย
ตกหัวถึงตกใจ
ไอ้ถือโอกาสซื้อ น้องแนนมาทำเลยนะจ๊ะนี่ ก็เพิ่มรายได้ให้กับน้องแนนไปอีกทางหนึ่งนะจ๊ะก็ขอบคุณพี่อ้อยหลายๆเลยเด้อจ้านี่
ไม่ขี่เรียบแก
แต่เมลี่นี่ก็ได้ค่าแรงอยู่เด้อจ้าวันนี้น่ะ
<laughs>
<laughs> มีค่าแรงให้จ้ะในการช่วยทำนู่นทำนี่นะจ๊ะนี่
โอ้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 
ช่วยตำพริกช่วยหั่น ตะไคร้ใบมะกรูดไปนะจ๊ะ
ร้อนว่ะ ฝนตก
ฝนตกอะไรหรอ
ฝนตก ตอนฝนยังไม่ตกตลอด
อืมเสียงน้องแก้มหัวเราะด้วยนะ หัวเราะ
ยาย
เพราะรอน้ำไป
ยังมีความสุขเลยนะ
ขยำน้ำพริกเนาะ
<laughs>
เพราะรอเพราะน้ำไปขยำน้ำพริกเออ
ขยำไม่เป็นจังวะ
ก็ยังไม่
<laughs>
ขยำกันก่อน
นี่จ้ะก็เท่ากับ ตีเป็นแกงถุงละยี่สิบบาท บ้านพี่โยไปนะจ๊ะนี่
นึกว่าแต่ไปเที่ยวจะมาขาย
อืม <laughs>
จะไปขายได้นี่นะ
โอเคหนูจะหนูจะประกาศด้วยขายขายจ้าขายแกงจ้า
ขายถุงยี่สิบตัวนี้เขาก็ดีใจใหญ่เลยดิ
ถุงละสามบาทจ้าถุงละห้าพัน
อืมเก้าบาทนี่ <laughs>
ใครเขา ถุงละสองร้อย
แบ่งตอนหมูตอนหมูให้เท่ากันเด้อ หน่อไม้อยู่ข้างล่างก็คนๆจังเด้อนะ
เดี๋ยวคุณเนี่ยก็ได้ตักคน
ต้องเอาตะหลิวมาคน
ยายหนูบอกแล้วถุงนึงให้ใส่ตอน
แล้วข้างบนนั้นมีแต่ตอนหมูลอย
ใส่ตอนถุงละตอน
เองใส่หมูโกนเราค่อยตักเอาไอ้โอ้
อะไร
ยดาดมือไม่มีแต่ของหล่นโดนเนาะ
ถุงละสองตอน พอ
นั่นก็โดนโดนได้
เอาละสองตอนแก
ของสองก็โดน
ถ้า ถ้าถุงสุดท้ายไม่มีตอนอะไรเหลือก็เอาแต่น้ำ
อุ้ย
อืมเอาไปให้น้องแก้ม
ไปให้น้องแก้มไปกินในน้ำลูก
ใช่หนูชอบกินน้ำใครๆก็ชอบนั่นแหละแก้ม
ไว้ไปให้พ่อหนูเนี่ย
<laughs>
ใครๆก็ชอบ
มันจะไปให้พ่อกบสูตร
แม่แล้วมันจะมี มันจะ
อาจารย์นี่น้องแก้มก็เตรียมเอาแกงใส่เลยด้วยจ้ะนี่ ใส่ถุงแล้วก็ใส่ขนมไปพร้อมเลยลูก
ขนมวันละสองห่อ สามห่อ
ระวังแกงดอกขนมเลยยิบเลยที่แบบนี้
เออนั่นแหละมัดปากถุงด้วยนะคะ พี่โยจะทำเป็นชุดไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะเวลาน่ะจะได้ยกให้ไปเลยจะได้ไม่ต้องไป
แค่นั้นแหละ
ยิบนั่นให้เสียเวลา วางเลยลูก
แกมาที่เดียวเลยเหรอ มาแค่สองนาทีบัตรบัตรหนึ่งนะ ในถุงนี่นะ หนูมาอยู่สองอัน ไม่เห็น
ป่าก็เริ่มมืดมาแล้ววันนี้จะตกอีกไหมน้อฝนนี่
หนูคอยดึงถุงให้ นะแก้ม
หนูก็คอยดึงถุงให้พี่ ฮะคอยดึงถุงให้พี่เออ ที่ต้อง
นี่ก็หยิบไปสามห่อเลยลูก
โช สามห่อรวด
อืม
ล้วนล้วน
วางเออ ต้องไปยัดเน้นขนาดนั้นดอก ต้องไปดันขนาดนั้นวางไว้ข้างบนเลยก็ได้
อืมห่อ ห่อละห้าสิบ
อืม
นี่กี่ชั้นดูก่อนเถอะ
เห็นไหมน้องสั่งแล้วนะ
อืม
มีสองสั้นใส่สองชั้น
ก็
มีสองสั้นใส่สองถุง
เมลีก็น้องแน่ก็นั่งมัดไปเกือบครึ่งโมแล้วจ้ะนี่
โอ้ ไม่อีกแล้ว
วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะจ๊ะหนึ่งร้อยชุดเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
อืมถุงที่สาม ที่สี่ หล่อนตรงนี้หล่อนมาถึงเนี่ยนะ
ใส่ไป อืม
หรอ มันหล่อนเมื่อเด็ก
หนูน่ะใส่ท่านแม่ก็ยายด้วยนะน้องแก้ม แค่ใส่ถุงเฉยๆนั่นน่ะไม่ต้องมายุดมัดยุดอะไรซ้ำ
น้องเพชรหัวเราะ น้องเพชรหัวเราะเอ้ย เอ้ย
อืม
จ้ะเดี๋ยวก็ใส่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ก็ ไอ้พอใส่เสร็จก็เตรียมตัวแจนะจ๊ะแล้วก็ให้แม่กับน้อง
อ่า อันนี้ไม่ต้องเรื่องของเดียวตรวจก่อนนะคะ
เนี่ยน่ะก็นั่งตักไปเรื่อยๆเหมือนกันนะจ๊ะนี่
ฮัลโหลตรวจก่อนเถอะ ตรวจก่อนเนี่ย
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดูสูตรการทำ แกงหน่อไม้ของน้องแนนแล้วก็ การตักการอะไรเพื่อที่จะไปทำแจงนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยนะจ๊ะที่ว่าจากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะที่ว่าให้ความไว้วางใจกับครอบครัวพี่โยในการที่มาทำ
ถ้ามันคุณแปลว่า
ของไปแจกญาติพี่น้องในหมู่บ้านกันนะจ๊ะญาติญาติกันนี่แหละจ้ะ
จะ ถ้ามันมีคุณแปลว่า
ถือเป็นญาติพี่น้องในหมู่บ้านเลยนะจ๊ะ
ถุงเดียว
พี่โยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยจ้ะ คลิปนี้พี่โยจะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
และ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ